โควิดกลับมาแบบนี้ทำยังไงดีนะเป็นการกลับมาแบบที่ไม่ต้องการให้กลับมาเลยจริงๆนะคะกับเจ้าโควิดเนี่ยแต่ถ้าจะ comeback มาแรงขนาดเนี้ยปีใหม่ว่าเดี๋ยวเรามาเตรียมรับมือกันเลยดีกว่าทั้งการป้องกันก็สำคัญการกักตัวก็จำเป็นแต่ก็อย่างว่านะคะจะให้กักตัวอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยก็คงจะน่าเบื่อแย่เลยเดี๋ยวเรามาหาอะไรสนุกๆทำกับการอยู่บ้านกันดีกว่ากับกิจกรรมที่น่าสนใจที่สามารถทำที่บ้านได้แบบให้ไม่น่าเบื่ออีกต่อไปเริ่มมาจากการเข้าครัวทำอาหารกันดีกว่าปีใหม่เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะเคยเข้าครัวกันอยู่บ้างแล้วแบบนี้เราลองมาสร้างสรรค์ไอเดียเมนูใหม่ๆที่เราไม่เคยทำกันบ้างดูก็ได้นะรับรองเลยว่าการทำอาหารเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่ออีกต่อไปแต่ถ้าใครนะคะที่ยังไม่เคยลองทำอาหารเนี่ยปีใหม่ว่าช่วงอยู่บ้านหรือช่วงกักตัวเนี่ยแหละก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยได้ฝึก skill ใหม่ๆเพิ่มขึ้นได้ดีเลยค่ะแล้วถ้าคนที่ไม่ชอบทำอาหารเลยล่ะก็งั้นมานั่งดูหนังหรือซีรีส์กันให้ตาแฉะกันเลยดีกว่าหนังหรือซีรีส์เนี่ยก็จะมีหลากหลายแนวมากเลยใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นดราม่าโรแมนติกหรือแม้แต่ comedy แต่ที่ปีใหม่ชอบสุดเลยเนี่ยก็จะเป็นหนังแนวโหดๆนิดนึงเนาะก็จะเป็นแนวผีแล้วก็แนวฆาตกรรมนะคะปีใหม่ว่ามันตื่นเต้นดีน่าสนุกดีมีหลากหลายแนวขนาดนี้หนังหรือซีรีส์นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่น่าสนใจที่จะทำให้การอยู่บ้านของเราเนี่ยไม่น่าเบื่อแน่นอนแต่ใครที่อยู่บ้านกันหลายคนเนี่ยบอร์ดเกมก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยได้ฝึกทั้งสมองแล้วก็สร้างสัมพันธ์อันดีในครอบครัวที่สำคัญนะคะบอร์ดเกมเนี่ยก็เหมาะกับทุกวัยไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะก็สามารถเล่นด้วยกันได้ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่น่าสนุกมากเลยทีเดียวค่ะสุดท้ายแล้วอย่าลืมออกกำลังกายนะคะปีใหม่ว่าสุขภาพเนี่ยสำคัญมากๆการที่เรากักตัวอยู่บ้านไม่ค่อยได้ออกไปไหนเนี่ยถ้าเราไม่ได้ค่อยได้ขยับตัวไปไหนเนี่ยรับรองเลยค่ะว่าน้ำหนักพุ่งขึ้นแน่นอนเลยจะลองเป็นโยคะหรือ cardio ตาม YouTube ง่ายๆหรือแม้แต่การว่ายน้ำหรือการออกกำลังกายในน้ำเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยได้เปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ได้เล่นกันทั้งครอบครัวมีสระส่วนตัวติดบ้านไว้ปีใหม่รับรองว่ากักตัวไม่กลัวเหงาแน่นอนค่ะไม่ว่าจะทำกิจกรรมไหนๆก็ตามอย่าลืมป้องกันและดูแลตัวเองด้วยนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆและไม่นำมือเนี่ยมาสัมผัสที่ตาจมูกปากแล้วก็สัมผัสที่ใบหน้านะคะแล้วถ้ารู้สึกไม่สบายมีไข้ไอหายใจลำบากก็ต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะถึงแม้ว่าหน้าตาปีใหม่จะไม่เหมือนโดนัทแต่ว่าปีใหม่ก็เป็นห่วงทุกคนนะโควิดกลับมารอบนี้เราต้องผ่านมันไปด้วยกันนะคะถ้าใครสนใจสระว่ายน้ำส่วนตัวในราคาไม่แพงแล้วก็สามารถ add ไลน์มาที่ ไลน์ at Relax Pool หรือตามช่องทางต่างๆของ Relax Pool ได้เลยนะคะบอกเลยว่าโปรโมชั่นและของแถมเยอะมากและถ้าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับสระว่ายน้ำเพิ่มเติมแล้วก็สามารถ inbox หรือว่า ไลน์มาที่ปีใหม่ได้เลยนะคะปีใหม่และทีมงานเนี่ยพร้อมให้บริการและก็พร้อมให้ข้อมูลลูกค้าทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย